สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel นะฮะ ก็วันนี้มันมาเป็นข่าวเรื่องของยา ที่กำลังมาแรงนะฮะจนทำให้หุ้นของ วัคซีนตกคนไปเลยนะฮะสำหรับยาโมนูพิราเวียนะ ยุโรปนะฮะเล็งว่าจะเปิดช่องทางเร่งอนุมัติยาโมนูพิราเวียแซงหน้า FDA สหรัฐเลยนะฮะ องค์การยาแห่งสหภาพยุโรปหรือ EMA นะฮะแถลงในวันนี้ว่า EMA จะเร่งพิจารณาเร็วๆนี้ว่าจะใช้มาตรการ rolling review นะฮะเป็นศัพท์ของเขาอะนะประมาณว่า สำหรับการประเมินประสิทธิภาพของยาโมโนพิราเวียนะฮะ ว่าจะใช้มาตรการ rolling review หรือไม่นะฮะโดย rolling review คืออะไรนะฮะมันก็คือเครื่องมือด้านกฎระเบียบของ EMA ในการเร่งกระบวนการ ประเมินผลต่อยาที่มีแนวโน้ม ให้ประสิทธิภาพสูงในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขนะฮะ rolling ก็คือกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจให้มันเร็วขึ้นนะฮะ review ก็คือการทบทวนการใช้ยานะฮะ นายมาโก คาวาเลลี่นะหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์วัคซีนของ EMA กล่าวว่าเราจะทำการพิจารณาในอีกไม่กี่วันว่าจะเริ่มทำการ rolling review สำหรับยาโมโนพิราเวียหรือไม่ เขากำลังตัดสินใจกันอยู่นะว่าจะใช้ rolling review หรือเปล่า โดยเราจะดูว่าข้อมูลการทดลองสนับสนุนให้มีการใช้กระบวนการนี้หรือไม่นะฮะ โดยบริษัท Merck Co. นะฮะเป็นบริษัทยารายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ายาโมโนพิราเวียมีประสิทธิภาพในการต้านไวรัสโควิด -19 ทุกสายพันธุ์นะรวมถึงสายพันธุ์เดลต้าด้วย และสามารถลดความเสี่ยงของผู้ป่วยโควิด -19 ใน การเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตได้ถึง 50% นะ EMA ส่งสัญญาณเร่งกระบวนการประเมินผลต่อยาโมโนพิราเวียในวันนี้ ขณะที่เมอร์กยังไม่ได้ยื่นเรื่องต่อสำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐเลยนะฮะหรือ FDA นะฮะ ก็คือเมอร์กเขายังไม่ได้ยื่นเรื่องต่อ FDA เพื่ออนุมัติการใช้ยาโมโนพิราเวียเลยนะ แต่ว่า สหภาพยุโรปเขาก็ react ต่อเรื่องนี้แล้วนะครับ ทั้งนี้เมอร์กเปิดเผย ผลการทดลองในระยะที่ 3 แล้วนะครับเพราะว่าผู้ป่วยโควิด -19 ที่ได้รับยาโมโนพิราเวียจำนวนเพียง 73 7.3%เองนะ ที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลภายใน 29 วันหลังได้รับยาอะไรเงี้ย และไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะ ขณะที่ผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอกจำนวน 14.1%นะต้องเข้ารับ การรักษาตัวในโรงพยาบาลนะก็คือมากกว่า 2 เท่านะที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลในเวลา 29 วันนะ และมีผู้เสียชีวิตจำนวน 8 ราย โหน่าสงสารคนที่ได้รับยาหลอกอะไรเงี้ย โดยในการทดลองนี้มีอาสาสมัครที่เข้าร่วมทั้งหมด 775 คนจาก 170 แห่งทั่วโลกนะฮะ ซึ่งรวมถึงสหรัฐ บราซิล กัวเตมาลา อิตาลี แอฟริกาใต้ ญี่ปุ่น และไต้หวัน แต่ไม่มีไทยเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะฮะ ก็มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะ เครดิตจากMoney and Banking Channel นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ไปเราดีครับ